จะไปไหนครับ หึ
ไปเที่ยวครับ
ขับรถไปเที่ยวเหรอครับ แล้วจะไปเที่ยวหนูล้างหน้าหรือยังครับ
มาเสร็จแล้วครับ
เนื้อ ล้างหน้ายัง
เออ ล้างหน้าเสร็จยังครับ
มาเสร็จแล้ว
โอ้ยล้างเมื่อไหร่
ส่องกระจกดูหน้าที่นั่นน่ะ
ว้ายไปล้างหน้าก่อน ล้างหน้าแปรงฟัน ล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ ใส่รองเท้าหรือยังครับรองเท้า ใส่ใส่หรือยังครับ
ไปยังครับ
ใส่แล้วอยู่ไหนไหนยายดูซิไหนนี่ไหน ไหน ไหนรองเท้าอ่ะ
ใส่อยู่ใส่บุ
ไหน ไม่มี ไปใส่ก่อนครับ ไปลูกไปดึงไปไปเอารองเท้ามาใส่ก่อนไปเอาเอง ไม่เอามาให้คนเก่งไป
แล้วแม่เช็ดโลนรถรอไป
ไปแม่เช็ดเสร็จแล้วก็ขึ้นเลย
คนเก่งอ่ะ
โอเคไหมครับ
โอ้เก่งจังเลยป้าขอบเขตเก่งจังเลยครับ
โอเคไหมครับ เก่งมากเลยไปเอาเองช่วยเหลือตัวเองไปเอาเองครับรองเท้าตัวเองนะลูกนะ ไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับมาทางนี้ครับ ใส่รองเท้าเลยครับเปิดประตูก่อนครับ ครับเก่งมากลูก นั่นแหละ ใส่เลยครับ Let's go let's go โอเค
เพชรเพชร
เพชรเพชร โอเค
อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปทางนู้น
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วไปกันเลย
พร้อมแล้วเหรอเช็ดเสร็จแล้วเหรอ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย ว้า ไปกันเลย บ๊ายบาย บายบาย
มองข้างหน้านะขับรถมองข้างหน้า
มองข้างหน้าครับมองข้างหน้าครับ